กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สองร้อยสามสิบเก้า ประจำเย็นวันศุกร์ อุ้ยโทษทีค่ะ เย็นวันพุธที่ เก้า เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ <coughs> จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นเสมาพ่อแก่นะคะ ที่ระลึกพิธีไหว้ครูปีสองห้าหนึ่งสามจ้ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระผงปิดตานะคะ ไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆขารายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อค่ะ ปีสองห้าสองศูนย์นะคะ พระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อรายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ ปีสองสี่แปดสี่ค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการที่เก้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้าค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะ รอสอหนึ่งสองเจ็ดค่ะ รายการที่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระนาคปรกค่ะ พระนาคปรกท่านเจ้าคุณนรัตนราชมานิตนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง สมเด็จวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า เป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ สองร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อยบาท สององค์ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก เป็นพระมเหสวนนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เหรียญสี่เหลี่ยม พระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าพระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบค่ะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบค่ะ หลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดีนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดีจ้ะ มีต่อโค้ดด้านใต้ฐานนะคะ จ้ะ สะสองร้อยบาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ